มาพี่น้องกินข้าว หน้าตาบ่ต้องเบิ่ง นี่ล่ะคนทำมาหากินขนาดแท้บ่แม่นฮ้องเจ้าของดอกพี่น้อง หากินกับมัน นี่ปิ้งปลาสุกแล้วพี่น้องจ๋า ผักก็ไปหา ฟ้าว แดดสีแอมแซม ฝนตกเมื่อวานนี่ ม่วนขนาดเลยพี่น้องบ่ได้เอา บ่ได้เอากล้องไปนำ บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ ยายไปผู้เดียว หาเดินเซ่ ตก กันแท้ โทรศัพท์เปียกอันเด้ก็เลยบ่เอาไป แก้วแก้วว่าพริกดิบตำเมื่อคืนพี่น้อง แซ่บ มีผัก มีเรื่องข้านไปหา ยายก็ส่งฟ้าวแน่ แดดสีแอมจำ ลมว่อยๆนี่คักแท้ๆเลย เฮานั่งมั่งอยู่เหรอ อยู่หลังฝายเหรอพี่น้องฝายก็บ่สูงดอก มีหม่องของยายเคยสูง คันเตียดมานี่ยกขึ้นสะดุ้งอ้าวเลยพี่น้อง ลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มแบบโอ้ย บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินคน แต่เฮาบ่มีเฮายังไปหาซื้อกินอยู่ ยายบ่ได้หั้นแหล้ว เจ้าของบ่หาบ่เฮ็ดสิได้กินเลย ปูปลาหน้าน้ำเกิดมาจากไส หมูเห็ดเป็ดไก่ แต่เฮาบ่เลี้ยงแต่เฮาบ่กิน เฮาสิเอามาแต่ไสแม่นบ่ ผู้ลางคนก็ว่ายุงก็บ่ตบเนาะ โอ้ย ยายบ่มีทางดอก หัวปลา หาแนวใส่ไว้ก่อน เออ เอาไว้ถ้า ใส่ ตักใส่หม้อสับใส่หม้อมา แซ่บเด้พี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อ ยามนี้ปลาเพิ่นไข่เพิ่นสิบ่ค่อยมันดอก เราต้องคลุกเกลือ คลุกเกลือใส่น้ำมันพืช แล้วก็เฮาก็ยอมาในจักหน่อยมาใส่ปลาเพิ่นสิอ่อน เกล็ดอ่อนนุ่มๆ ถ้าเฮาปิ้งใส่แต่เกลือซื่อแข็งแก่แดพี่น้องบ่แซ่บ ยายลองมาเบิ่งหมดแล้ว คุยแก้ว เอามื้อคืนกินคือต้องเผ็ดซั่นมื้อนี้คือบ่เผ็ดปานใดแก้ว มันใส่ ตัว ตัวยาวๆสิอาจจะเป็นตัวผู้มั้ง แต่ว่าตัวจังเพิ่นก็ติโอ้นี่เด้ไข่ก็ได้ เออ ยายขึ้นมาจากห้วยว่าน ฝนตั้งเข้าเริ่มร่มวืบวืบ ก็ฟ้าวมา มาฮอดทับว่าปง ของเพิ่นละฝนตกจากจากมา ลาดพ้นจากฝนพอดี โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย แซ่บอีหลีว่ามันคุยวนโม่เด้อนี่เด้อ ป๊าดโธ่ ปิ้ง ปิ้งปลาฮ้อนกินกับแจ่ว พริกดิบไหม ปีปิ้งหัวหอมหัว นี่ โอ้ย แซ่บเป็นตัว ปลากระหนังอ่อนๆ เจ็ดอ่อนๆยำไปละ ปลา ข้าวแซ่บให้ แดดแซ่บนี่ปลาลงดีเด้อพี่น้อง น้ำบ่ลวงไหล ปลายังค้างคาอยู่ ด้านบน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับยายเด้อจ้าแซ่บอีหลี เกล็ดอ่อนๆเด้อโอ้ย มัน เห็นคักว่า หลายนาทีแล้วยายก็ตัดคลิปยากเลยพี่น้อง